คำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทองคุณวีระชัยลพบุรีรัมย์สวัสดีค่ะวสันน้องไข่มุกปังปังก็ทักทายเด้อค่ะยายเดือนอุบลก็กวาดจ้ากวาดจ้าวสันกวาดกันไปพี่น้องกวาดนาสอนน้องเขียวมาแล้วมาแล้วคุณเสวยภูนาสอนมาแล้วสันสวัสดีทักทายเด้อจ้าสวัสดีทักทายเนาะค่ะเนาะอัน พี่ว่าหลานพี่น้องทั้งอยากหลานทั้งเอาข้าวเก็บอย่างเขาล้านล่อขายเตรียมขายเพราะได้ซื้อนมหลานน่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เฮาตัดยางกับบ่ได้เต็มท้องเนาะค่ะ นอนกอดความเหงา น้ำกับว่าท่านอาบที่พี่น้องมา <laughs> เดี๋ยวมาตะประโยชน์นะบอยมันก็จะเด้งขึ้นหน้าฟีดเฮาเองพี่น้องเฮาก็จะได้ไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะถ้าไปไม่ไปที่ไลฟ์สดเฮาก็ไปที่คลิปหรือว่าไปที่บ้านให้กันใช่จึงต้องจากจรอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะ Facebook เนาะค่ะบางสิ่งบางคำเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นคำที่ต้องข้างค่าว่าซั่นว่าอย่าวัน หัวแห้งๆก่อนเนาะพี่น้องหัวแห้งๆก่อนดีใจว่ามันเจ้าของได้ตั้งค่าอันเลี้ยวแม่จ๋าดีใจเนาะเอาข่อยพาไลแค่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่าฝนก็หยุดพอดีพี่น้องคะเสียงฝนก็หยุดเมื่อกี้ไล่อยู่หน้าบ้านแม่วิภา ลูกไล่อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะไล่อยู่ตรงหน้าบ้านพอดีอัน คุณวีระชัยลพบุรีรัมย์สวัสดีค่ะวสันน้องไข่มุกปังปังก็ทักทายเด้อค่ะยายเดือนอุบลก็กวาดจ้ากวาดจ้าวสันกวาดกันไปพี่น้องกวาดวันบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์บ่ได้ไปหาผู้ใดแค่วันงานน้ำหลานยืนยงสวัสดีคารวะพี่สาวคนสวยวสันขอบคุณยืนยง ปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน เนาะค่ะ ก็ธรรมดาเฮาก็ต้องถ่ายคลิปไปเวลาเฮาบ่มีเวลาจริงๆเนาะค่ะพี่น้องบ่มีเวลาจริงๆเฮาก็จะได้เอามาลงจังซี่นะมันก็แม่นอยู่เด้เนาะค่ะเฮาผู้ลางคนมาเห็นเขาเจ้าว่ากินแต่ลาคุยลาบพะนะว่าบัดสิว่าแม่ยืนยงเว้าให้พี่วันคักมาพี่วันละสวยกระดอเนาะ ว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ บันอันเมื่อคืนคุณสำลีสวัสดีครับเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ พ่อเป็นสี หน้าเด้งเด้งเต็มแท้ว่าซั่นโอ้มันยังมันเด้งบัดพี่น้องมันขึ้นบอกเลยแหมว่าให้ตั้งค่าตัวนี้แล้วก็ อันพ่อมันขึ้นข้อความว่าให้ นี่ไปนำกันเนาะค่ะเริ่มแล้วพี่น้องสวดศาสตร์สวดศาสตร์มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอันกสิไล่ไปเนาะค่ะได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นละพี่น้องเนาะได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะค่ะ เป็นเจ้าของอัน Facebook ตัวนี้คนเดียวว่ามีคนอื่นจังซี่แหมเขาถามมาจังซี่แหมบาดนี้ก็บ่รู้แล้วเนาะก็คอมเมนต์หมู่ไปบาดที่นี่ก็ ใส่อันอีหยังก่อใส่ไม้เบาเนาะไอ้คุณพ่อก็นอนอยู่ข้างบัดที่นี่เพิ่นก็สิใจนกสวัสดีค่ะว่าซั่นน้องไข่มุกปังปังก็ทักทายคุณชมชนกเด้อคุณคำนางก็บ่เห็นกันโดนเนาะคุณคำนางเนาะขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI เนาะค่ะที่ตอนนั้นที่ยังไม่ผ่านเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าอันตั้งค่าว่าซั่นเข้าไปดูเด็ดบ่โอ้ยดีเก่ง <laughs> สาวคาเฟ่ว่าซั่นเนาะค่ะคุณสำลิดสุวรรณสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายเด้อค่ะสวัสดีนะคะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ ลองอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แกกำลังเข้ามาพอดี นางสาว ช่วยเกียรติเวลาส่งข้อความมา ถ้ายังห่วงกัน คงสะดุดแน่กับมี่เนาะค่ะพี่น้องบางทีเราก็สะดุดเนาะค่ะสงสัยจะเป็นสะดุดรักแล้วพี่น้อง <laughs> กะสิว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ บันอันเมื่อคืนคุณสำลีสวัสดีครับทานเลี้ยวพี่น้องมันเป็นมัน อีหยังว่าให้ตั้งค่าอีหยังล่ะคือยังรูปเพชรแม่พี่น้องนั่นละยายอ่อนก็เลยบ่รู้ก็เลยเห็น ไอ้ก้าว่าซั่นคุณชมสนุกว่าเนาะค่ะนั่นแหละยายอ่อนก็ดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะว่ามันจะของพานเลี้ยวนึกว่ามันส่งเคียงมือมาให้ตั้งค่าเลี้ยวเห็นแต่บอกว่า อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องคันได้ยินแต่เสียงฝนก็บอกเลยเด้อจ้ายายสำนักบ่ ยายหมองไล่ก็นะพี่น้องทักทายอย่างเนี้ย น้องมนบอกสวัสดีค่ะวสันน้องไข่มุกกับทักทายเนาะค่ะคุณวิรชัยสวัสดีค่ะวสันคุณคำนั่งกับทักทายขึ้นเนาะครั้งที่3อีหลีแหละตัวจ้าเนาะนี่ครั้งที่3แล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณพี่สมพรคนสวยของน้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายเด้อค่ะครั้งที่3น้องก็สิขึ้นเบิ่งเนาะค่ะคันมันขึ้นเมื่อไหร่ก็ทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่พอทำได้คือบอกหัวใจ ไม่ให้ผมเศร้า เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจวันสะดุดแน่กับมี่เนาะค่ะพี่น้องบางทีเราก็สะดุดเนาะค่ะสงสัยจะเป็นสะดุดรักแล้วพี่น้อง <laughs> กะสิลกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่จ๋ากำลังพาควันกะยุ ใส่บุ้งมื้อเช้าไปเอียงเอาประเทศเอียงกินละมื้อเช้าเนาะค่ะแม่อ่อนกะไปจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเนาะพี่น้องเนาะขันมาหากันบ่อยๆจังซี่เฮาก็อาจจะได้ไปเห็นกันเนาะพี่น้องเห็นกันอันกับคุณคำนางอีกคนนึงพึ่งโดนๆก็ไม่เห็นกันที่นึงเนาะค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สมพรมาแล้วมาแล้ว สวัสดีเด้อจ้ะ เป็นเจ้าของอันเฟซบุ๊กตัวนี้ คนเดียวว่ามีคนอื่นจังสิแม่เขาถามมาจังสิแม่บาดนี้ก็บ่รู้แล้วเนาะก็200 เซน ก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียง เฟซบุ๊กสวัสดี AI สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์เด้อค่ะ รอบนี้เป็นครั้งที่3ยายอ่อนขึ้นล่องเบิ่งอีกเป็นครั้งที่3ถ้าไม่สำเร็จรอบนี้ก็คือ ลงค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆหัวกับฟู่เป้าหัวพี่น้องเอ้ย ยากหลาย ผู้ที่รู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็ต้องไปศึกษาถามมาให้เฮาอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะคะสู้ๆโอ้ยจะถามหมู่มังกรบ่กล้าไปกดตกลงแล้วเนาะพี่น้องบ่กล้าไปกดว่าใช่บ่กล้าไปกดเป็นหยังแล้วเนาะเพราะว่าบ่เคยหูบ่เคยเห็นจักเที่ยเอาส่งมาอิหยังคือบางสีนอกสั่นเข้าไปที่เด็ดบ่พักขวัญเนาะค่ะแม่อ่อนก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอกแม่อ่อนก็เอาที่อันสะดวกสบายก็เลยขึ้นเลยเนาะจ้ะแม่จ๋าน้องพาขวัญสวัสดีครับว่าซั่นเนาะค่ะคุณสอนจ้าว่าซั่นเนาะอันยายเดือนอุบลยายเดือนอุบลว่าซั่นยายอ่อนจ้ายายอ่อนจ้าว่าซั่นแม่นอีหยังน้อยยายเดือนมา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 ฟังยายอ่อนกำลังสิจมให้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่อย่างคนโง่เขา ในร้านก่อนไอ้คุณชมชนกไปเลยก็ได้ค่ะไปเลยก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมีคำตอบก็จะลงเวทีแล้วค่ะเนาะลงเวทีด้วยเวลาแค่52มันเจ็บเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกิน เธอรู้หรือเปล่า อยากเป็นสอนน้องเขียวมาแล้วมาแล้ว คุณเสวยภูนาสอนมาแล้วสันสวัสดีทักทายเด้อจ้าสวัสดีทักทายเนาะค่ะเนาะอัน พี่อ่อนบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์บ่ได้ไปหาผู้ใดแค่วันงานน้ำหลาน ยืนยง สวัสดีคารวะพี่สาวคนสวยประสันขอบคุณยืนยงเป็นเหมือนคนอื่นเขาที่มีเพียงเราคงเป็นไปไม่ได้ ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต้องรอไปถามเพื่อนๆเบื้องก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งพี่น้องบ่ได้เก่งบ่ได้หยังเนาะค่ะพี่น้องอันเก่างูๆป่าๆเนาะค่ะเก่างูจะเทใจ ฮักน้องตรองให้ทวนทีลูกขอตัวนะครับแม่ว่าซั่นนั่นจิบละเส้นกับว่ามีพี่น้องบางหันขึ้นคักงามอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เนาะค่ะ คุณพี่เต้นามวิเศษชิดฮอดอ้ายหลายมาจ้าว่าซั่นมาก็สิสวัสดีใหญ่ขึ้นเป็นครั้งที่3คือกันละจ้านะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาทักทายเนาะค่ะเข้ามาทักทายหลาสิร้องขึ้นมากำลังใจให้เพื่อนก็จะไปบัดนี้ก็ไปบ้านนี้ได้สัก3-4คอมเมนต์ไปบ้านนั้นได้3-4คอมเมนต์บ่ไปกับบ่ได้พี่น้องเพื่อนก็ทักมาเนาะค่ะเฮาก็อยากให้เนาะพี่น้องเนาะคันมาหากันบ่อยๆจังซี่เฮาก็อาจจะได้ไปเห็นกันเนาะพี่น้องเห็นกัน อันกับคุณคำนางอีกคนนึงพึ่งๆโดนๆก็มาเห็นกันที่นึงเนาะค่ะ สวัสดีจ้า เสี ยงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น สร้างรายได้กับเฟซบุ๊กว่าซั่น อันยายอ่อนก็เลยเข้าไปแตะไปเบิ่งพี่น้อง เขาแตะไปเบิ่ง เพิ่นเลยบอกว่าตั้งค่าว่าซั่น เอ้า เอาคือดี ฝนตกบึ้มๆ ลงมา <laughs> เข้าไปเบิ่งไล่ลูกรถหิ้วโทรศัพท์มาลูกตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง เข้ามาในบ้านนะคะพี่น้องคะ ขอโทษ ต้องรอไปถามเพื่อนๆ เบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งพี่น้อง บ่ได้เก่งบ่ได้หยังเนาะค่ะพี่น้อง อันเก่างูๆ ปลาๆ เนาะค่ะ เก่างูใจให้กันเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน เสียงคนลือเนาะค่ะ ก็ธรรมดาเฮาก็ต้องถ่ายคลิปไว้ เวลาเฮาบ่มีเวลาจริงๆ เนาะค่ะพี่น้อง บ่มีเวลาจริงๆ เฮาก็จะได้เอามาลงจังซี้นะ มันก็แม่นอยู่เด้เนาะค่ะ เฮาอันกดเบิ่งค่ะ ถ้านิ่มอยู่ในถุง